ใครเป็นลูกหลานสายยานพญานาค จงฟังคลิปนี้แล้วก็แชร์คลิปนี้ไป ขอพรพญานาคอย่างไรให้สมพร 1. ต้องหมั่นถือศีลแปด เจริญภาวนาเจริญสติปฏิบัติใน1ปีให้ได้9วัน แล้วก็เว้นจากการกินเนื้อสัตว์เว้นจากอาหารคาวแล้วก็เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. หมั่นเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณร 3. หาโอกาสถวายพระพุทธรูปปางนาคปก เพราะเป็นพระพุทธรูปที่พญานาคมีความภาคภูมิใจในการปกปักรักษาพระพุทธเจ้า และที่สำคัญให้ถวายในวันเสาร์นะ โยมถ้าเราปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอเมื่อบุญสัมพันธ์ จิตของลูกหลานผู้ขอนี่จะสื่อถึงท่านโดยตรงนะแล้วท่านก็จะประทานบารมีมาให้ ร่ำรวยรุ่งเรืองสมปรารถนาเทอญ